ก็สวัสดีครับวันนี้มารีวิวเนาะตั้งใจจะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับคนที่ทำคอนเทนต์เนาะ หรือว่า content creator นะครับในปี 2026 นะจะเป็นอุปกรณ์ที่มาใหม่นะแล้วคิดว่าถ้าใคร คิดจะ อัปเดตอัปเกรดอุปกรณ์สำหรับการทำคอนเทนต์นะครับวันนี้ผมมีนะครับมีมาให้ดูนะครับเพราะว่าจริงๆผมก็จะทำเนี่ยเหมือนกันครับคืออัปเดตคอร์สของ AJT Academy นะเป็น DaVinci Resolve 20 นะเพราะว่าช่วงปลายปีผมก็ สอบ Recertify ของเวอร์ชัน20 ครบทุกตัวแล้วก็จะมาทำคอร์สอัปเดตให้สมาชิกที่ลงทะเบียนไว้เนาะก็เดี๋ยววันนี้ก็จริงๆเคยโพสต์เป็นภาพเนาะ ไปให้ดูแล้วว่าผมจะอัป เกรดอะไรนะมีเพื่อนหลายท่านก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าอุปกรณ์นี้มันจำเป็นไหมที่สำหรับคนทำคอนเทนต์นะ หรือต้องซื้อไหมเอาพอง่ายๆนะครับก็ มาอธิบายหรือ ย้อนให้นิดนึงนะครับว่าเรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ยจริงๆถ้าเกิดในสายของวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่าซอสอยู่หลักๆก็คือวิดีโอกับเสียงเนาะวิดีโอกับ audio แล้วก็จะมีพวก media ไฟล์ที่เรา play ได้นะครับหรือกราฟิกพวก lower third โลโก้อะไรพวกนี้อันนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ต้องเสริมเข้าไปแต่ว่าหลักๆก็คือวิดีโอกับ audio เนาะวันนี้ก็จะมาย้อนให้ดูนะครับว่า เราทำคอนเทนต์มาก่อนเนี่ยถ้าเกิดคนที่เริ่มทำใหม่ๆแล้วก็จะใช้ iPhone นะสมมุติใช้มือถือเนี่ยมือถือเนี่ยก็มีข้อดีก็คือมีกล้องอยู่ในตัวนะครับบันทึกวิดีโอได้เนาะเลือกความละเอียดได้เดี๋ยวนี้โอ้โหคุณภาพดีมากแล้วก็เสียงแน่นอนก็มีไมค์แล้วเราใช้ไมค์ในตัวเลยก็ได้นะครับก็บันทึกได้เดี๋ยวนี้ไมค์ก็ดีขึ้นเยอะนะเสียงระบบเสียงก็ดีขึ้นแล้วก็มันก็บันทึกสิ่งที่เราทำทั้งหมดทั้งภาพและเสียงลงไปที่ตัว มือถือเลยนะครับตอนที่เราจะเริ่มทำงานก็อาจจะ Export มาตัดต่อในโปรแกรมข้างนอกหรือบางคนก็ตัดด้วยโปรแกรมที่มีอยู่เลยนะครับซึ่งมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับบางคนสะดวกเนาะที่จะทำในมือถือนะครับก็อันนี้ก็คือ basic นะแต่ถ้าเกิดเราซีเรียสขึ้นมานะครับซีเรียสขึ้นมาก็จะมีต้องมีกล้องและนะต้องมีกล้องแยกต้องมีตัว Capture Card ต้องมีไมค์แยกนะไมค์ wireless ไมค์โอ้เยอะแยะมากมายนี่ชวนเรื่องชวนเสียตังค์นะครับ ก็อันนี้ก็คือ สิ่งที่ทำเนาะแล้วก็ในช่วงมีช่วงหนึ่งในช่วงโควิดนะครับก็ผมก็ใช้ การทำงานแบบ work from home นี่แหละเนาะก็หลายๆคนก็ทำอย่างนั้นเนาะก็จะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งขายดีเทน้ำเทท่าเลยช่วงนั้นนะครับเพราะว่าทุกคนต้องใช้นะทำคอนเทนต์อยู่กับบ้านสอนออนไลน์นะครับ present งานข้ามคือไม่ต้องบินไม่ต้องบินก็คือตัวนี้ครับ ATEM นะ ATEM Mini Pro ATEM Mini มันไล่มาตั้งแต่ ATEM Mini Mini Pro Mini Pro ISO Extreme มีเยอะแยะมากมาย ตัวนี้ก็คือ เราเรียกลักษณะการทำงานคอนเทนต์นี้ว่า hardware base นะเราก็จะเอาซอสที่พูดถึงเมื่อกี้นะครับ ก็คือภาพนะตัวนี้มันรับ 4 ได้ 4 HDMI นะตรงนี้ ครับตรงด้านหลังมันนะครับ มันรับได้ 4 HDMI นะแล้วก็เอาออกมา 1 อันนะแล้วก็มี USB ด้วยครับมีรับเสียงด้วยเนาะต่อกับไวไอ network ก็ได้นะ แล้วด้านหน้ามันก็มีหน้าที่แค่ สวิตช์นะเราก็เลือกช่อง 1 2 3 4 อันนี้ก็คือเราเรียกชื่อตามชื่อของมันก็คือ switcher นะก็คืออย่างที่ผมใช้ก็จะมีกล้องหลักนะ main camera ก็เป็น Blackmagic 4K เนาะก็เอาสัญญาณ HDMI ช่อง 1 ไปเสียบแล้วช่อง 1 เป็น main ช่อง 2 ก็เป็นเอาภาพจาก MacBook Air นะครับเป็นแอปก็คือ DaVinci Resolve ที่เราจะสอนนะครับ เอาสัญญาณจอนะที่เราขยับสอนนู่นนี่นั่น แล้วก็เอาเข้าไปอยู่ช่อง 2เนาะแล้วก็มี Keynote บางทีเราต้องอธิบายบางอย่างอธิบายเฉพาะทางเนาะเราก็จะใช้โปรแกรม Presentation ก็คือ Keynote นะหรือบางทีถ้าสอนตัวเรียกว่า DaVinci Resolve for iPad ก็จะเอาสัญญาณ DaVinci Resolve for iPad จาก iPad นะครับ เอาสัญญาณเข้าไปเป็นช่องที่4นะนี่ก็คือหลักๆ เราก็จะมีสวิตช์อยู่ 4 ช่องเนาะอันนี้ด้านภาพด้านเสียงเราก็เอาไมค์ wireless เข้าไปเสียบนะมันมีให้ 2 ช่อง จะเป็นไมค์ dynamic ก็ได้นะ แต่ต้องผ่านตัวเรียกว่า audio interface ก่อนนะครับ เพื่อปรับปรุงสัญญาณให้มันมีอัตราการขยายเป็นสัญญาณแรงเนาะเอาเข้าไปนะครับ หรือจะทำยังไงก็ได้ครับให้เสียงมันเข้าไปในช่องนั้นเนาะอันนี้ก็คือลักษณะของสิ่งที่เราทำแล้วเราก็สามารถสวิตช์ ไปไปไปมาๆได้ใส่ เรียกว่าใส่ พวกกราฟิกอะไรเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ลงลึกนะ แต่ว่าอันนี้เราให้เราเข้าใจก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูก็เรียกว่า เคสต่างๆนะครับ เคสต่างๆที่มีการใช้งานก็คืออย่างนี้อันแรกก็คือ การสอนเนี่ยแหละอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยการสอนอันนี้เป็นการสอนวาดภาพนะการสอนวาดภาพก็เราจะเห็นการวาดของครูเนาะครูก็จะวาดภาพเขาก็จะตั้งกล้อง อยู่ด้านบนนะเป็นกล้อง top กึ่งกึ่ง top ให้เห็นมือที่กำลังวาดแล้วก็มีกล้องด้านข้างที่เจาะไปที่อาจจะเจาะที่ตัวอาจารย์หรือเจาะที่จอนะแล้วก็เอาสัญญาณจากจอด้วยนะครับ ที่วาดเนี่ยเอาเข้าไปเนาะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมี 2 กล้อง นะครับ เสียงก็เป็นไมค์ wireless นะหนีบปกนะไมค์ลาวาเลียหนีบปกเป็น wireless ไปเสียบ แล้วก็อาจจะสอนก็คือสอนผ่าน YouTube Live นะก็เอาสัญญาณหรืออาจจะบันทึกไว้ก่อนก็ได้นะครับ ในซอฟต์แวร์หรือบันทึกอยู่ในตัวของมันก็ได้ แล้วก็เอาไปตัดต่อลง YouTube อันนี้ก็คือ ลักษณะที่1นะครับ ที่ฮิตกันมากก็คือการ stream เกมเนี่ยก็จะเป็น reaction ของคน stream เนาะความตื่นเต้นความแบบผิดหวังชนะอะไรพวกนี้ก็จะมีกล้องจับหน้าเนาะแล้วก็มีเอาสัญญาณจากตัวหน้าเกม จากคอนโซลเกมนะแล้วก็ไมค์ส่วนใหญ่ก็จะใช้ไมค์ USB เนาะเป็นไมค์แบบอยู่จ่อที่ปากนี้เนาะแล้วก็เอาสัญญาณส่งออกไปที่โปรแกรมชื่อว่า Twitch นะซึ่งเป็นคนที่ทำเป็นเกมเนี่ยเขาใช้โปรแกรมนี้กันเยอะนะครับ หรืออีกเคสหนึ่งก็คือที่ฮิตเลยก็คือการทำพอดแคสต์ปัจจุบันก็มันไม่เป็นพอดแคสต์แบบเสียงเดียวแล้ว เราเรียกว่าเป็น Video Podcast ก็คือมีกล้องด้วยนะ เป็นกล้องกว้างจับเห็น3คน reaction นะคุยกันนะพิธีกรเชิญ guest ที่มาคุย topic เรื่อง การลดความอ้วนการออกกำลังกายก็จะเชิญนักโภชนาการนะแล้วก็จะเชิญคนที่เล่นกล้ามมาอะไรประมาณนี้ครับก็คุยกัน แล้วก็กล้องเนี่ยก็จะมีหลายตัวหน่อยอาจารย์มี 3 ตัวนะ เก็บมุมกว้าง 1 ตัวเจาะซ้ายเจาะขวาเนาะแล้วก็เอาเข้าไป ใช้ไมค์3ตัวนะแล้วเอาเข้ามิกเซอร์นะแล้วก็เอามิกเซอร์นะรวมเป็น 1 ช่องไปเข้าที่สัญญาณที่ ATEM นะเป็นการ mix เสียงนะครับเพราะว่าเสียงคนพูดผู้หญิงผู้ชายจะเสียงไม่เท่ากันนะก็มีการปรับจูนพวกนี้ แล้วก็ขึ้นไลฟ์ไปที่ Facebook อันนี้ก็เป็นอีก scenario หนึ่งนะครับ ก็อันนี้ก็คือลักษณะของเราเรียกว่า hardware base นะก็คือใช้ฮาร์ดแวร์เป็นหลักเนาะแต่ว่าการที่มันจะเอาซอสต่างๆครับกล้องนู้นกล้องนี้จอนู้นจอนี้มารวมกันแล้วก็จัด artwork หรือจัด layout เนี่ย มันทำได้นะแต่ทำได้ยากเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้วยนะเดี๋ยวจะลองเทียบกันนะครับแต่ว่าตอนที่ผมทำก็จะใช้ลักษณะคล้ายๆเป็นไฮบริด ผสมกันก็คือใช้ตัว ATEM ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้คู่กับลักษณะเป็น software base ก็คือ Ecamm Live ใน Ecamm Live ก็เป็นโปรแกรมฝั่ง Mac ครับที่ทำงานด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะสำหรับคนที่ทำงานด้าน Live Streaming ทำคอนเทนต์นะทำพอดแคสต์ทำอะไรก็ตาม มันมีความยืดหยุ่นแล้วก็สะดวกทำง่ายนะเขาออกแบบมาดีนะครับ ก็คือเอาซอสพวกนี้ครับ ถ้าเกิดเราไม่มีตัว ATEM เราก็จะเอากล้องผ่านไปที่ card capture เสียงก็ผ่านไปที่ Audio Interface แล้วก็เอาออกมาเสียบเสียบเสียบเข้าไปที่คอมนะข้อดีข้อสำคัญคือมันต้องมี hub นะที่จะสามารถเสียบหลาย ๆ อุปกรณ์ แล้วตัวโปรแกรมก็จะเห็นนะครับ แล้วเราก็สร้าง Scene Builder ขึ้นมานะครับอย่างที่ผมโชว์ในภาพนี้ก็คือ Scene Builder ก็จะเห็นว่าเราสามารถสร้าง scene แบบ มีกล้อง ที่จับหน้าเราไปวางอยู่บนจอของโปรแกรมที่เราสอนก็ได้นะครับ จะ record ลงเครื่องก็ได้นะครับ จะ record เป็นแบบ ISO นะแยก track แล้วมาตัดต่อทีหลังก็ได้นะ ข้อดีก็คือความยืดหยุ่นนี่แหละนะครับทำงานสะดวกนะเพราะมันอยู่บนหน้าซอฟต์แวร์ แต่ว่าความไม่สะดวกก็คือมันกินกำลังเครื่องนะครับ เพราะว่ามันต้อง run หลาย ๆ โปรแกรมบางทีเราอาจจะต้องเปิด Safari เปิด Google Chrome เปิด Keynote เปิด DaVinci Resolve แล้วก็เปิดตัวโปรแกรมมันด้วยนะ Ecamm Live นะครับ 5-6 โปรแกรมเนี่ยโอ้โหแรมไม่พอแรม 16 นี่บอกได้เลยครับ ผมใช้ MacBook Air M3 แรม 16 นี่ถือว่าไม่พอแล้วหมดนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของที่ทำงานแล้วมันเกิดปัญหาก็มันเป็นที่มาของ pain point ที่เกิดเนี่ย ผมก็ได้ทดลองนะช่วงต้นปีก็ทดลองทำคอร์สมันมี คือคอร์สเนี่ยผมต้องการจะทำอยากให้มันตัดต่อน้อยที่สุดอยากจะเตรียมซ้อมมันไปให้ดีแล้วก็เวลาทำก็คือเหมือนสอนที่สุดก็คือ ก็พูดไปนะครับพูดไปแล้วก็ไม่ต้องตัดตัดให้น้อยที่สุดนะให้มันดูเป็นกันเองนะไม่ต้องตัดไป jump cut เยอะๆนะ ก็มันต้องเชื่อมต่อแล้วอุปกรณ์นะก็มีจอมีนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็ลองแล้วครับเครื่องกระตุก มันกระตุก หรือ มันเพราะว่ามันอยากได้ของใหม่ก็ไม่แน่ใจนะก็มันกระตุกแล้วมันก็ไม่ work อ่ะมันบางช่วงมันก็โอเคบางช่วงมันก็เสียงกับปาก เสียงปากกับภาพไม่ตรงกันอะไรเงี้ยมันก็มีปัญหาก็เลยหา solution นะแล้วสิ่งสำคัญก็คือไอ้โปรแกรม Ecamm Live เนี่ยผมต้องจ่ายรายปีนะมันจะต่ออายุภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละ ผมต้องจ่ายปีละ 13,000 บาท นะตกเดือนละ1,000 กว่าบาทนะครับก็ กำลังคิดอยู่ตอนนั้นก็คิดอยู่ ก็ลองไปลองใช้ OBS นะซึ่งเป็นฟรีนะมันก็เหมือนกันเลยครับเพราะว่ามันต้องการการ generate ไฟล์ generate ภาพสัญญาณเนี่ยที่มีคุณภาพสูงเนี่ยมันจะกินกำลังเครื่องมันก็กระตุกเหมือนกันลองแล้วก็ไม่รอดนะ ก็เลย ในช่วงปีที่แล้วเนี่ยมันทาง RØDE เนี่ยเขาออกไอตัว switcher ขึ้นมาตัวหนึ่งมันมีชื่อว่า RØDECaster Video เฉยๆนะตอนนั้นก็เป็นที่ฮือฮาเนาะก็ RØDE เขาก็เห็นปัญหาอย่างแบบนี้แหละครับ มันเป็นลักษณะของ hardware base software base เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเขาก็เลยเอาเนี่ยลักษณะที่ข้อดีที่ผมพูดเนี่ยเอามารวมกัน นะเอาข้อดีของ ATEM Mini มาผนวกกับ Ecamm Live ซึ่งเป็น software base เนี่ยสามารถจัดซีนได้สามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าตอนที่มันออกมาเนี่ยตัวมันใหญ่นะคือมัน input รับ input ได้เยอะนะก็ผมลองแล้วมันก็ดูแล้วก็ มันเกินความจำเป็นราคามันก็แพงอะ40,000มั้งประมาณ 40,000 กว่าบาท ก็คิดอยู่แค่อยู่ในหัวนะ ไม่ได้ขึ้นใน waiting list นะ แต่พอผ่านไปสัก 4-5 เดือนมั้ง เขาก็ออกตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ส่งไปให้ influ ที่เป็นฝรั่งเนาะ ได้รีวิวได้ลองใช้ดูตอนนั้นยังไม่มีขายนะครับเพื่อให้ influ เนี่ยรีวิวเพื่อจะได้ pre-order แล้วก็โอ้ตรงใจเลยครับเพราะว่า ขนาดมันลดลงมานะครับเนี่ยสังเกต ขนาดมันลดลงมาเหลือแค่3 input นะซึ่งพอสำหรับผมนี่พอนะครับแล้วก็มีการจัดการเรื่องเสียงที่น่าสนใจมากเดี๋ยวอันนี้ ที่มาพูดจนวันนี้ยังไม่ได้รีวิวแบบลงลึกนะเพราะเดี๋ยวผมจะขอถ่ายแล้วก็ใช้งานมันก่อนเนาะ เราก็จะได้มาเจาะลึกให้นะแล้วก็เพื่อเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองใช้มันแล้วก็ อยากจะถามมันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะผมก็มาเกริ่นให้ก่อนนะให้เข้าใจตัวนี้ก็คือมันเป็นตัวที่เรียกว่าเป็น hardware base ตัวนี้ถือว่าเป็น hardware base ที่มี ลูกเล่นก็คือใช้ซอฟต์แวร์ มาช่วยจัดการด้วยนะเดี๋ยวใน detail ก็คือในตอนคลิปจริงๆอ่ะอันนี้ให้ดูตัวจริงเลยครับ อันนี้ก็คือ RODECaster Video S นะเพิ่งมาถึงหมาดๆนะได้วัน 2 วัน ยังไม่ได้แกะพลาสติกอะไรออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใช้จริงๆให้ดูวันนี้เอามาให้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนเนาะก็เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรนะคือมันคืออุปกรณ์เหมือนกับ ATEM เมื่อกี้เลยครับ แต่ว่ามันรับได้แค่ 3 HDMI ก็ 3 HDMI ก็จะมีกล้องเนาะมีจอ แต่ข้อดีของมันก็คือมันรับสัญญาณ iPhone เข้าไปได้ผ่านแอปของมันนะ แล้วก็สามารถรับพวกกล้องที่เราเรียกว่าเป็นสัญญาณ NDI หรือกล้อง PTZ PTC เพราะ Pan Tilt Zoom กล้องที่มันซูมอัตโนมัติเนี่ยก้มหน้าก้มเนี่ยรับเว็บแคมได้ อันนี้คือน่าสนใจคือเว็บแคมที่ผมใช้ตัวนี้ก็ใช้เว็บแคมของ Insta 360 2C เนี่ยเป็นเว็บแคม USB-C ก็เสียบเข้าไปได้ นะหรือถ้าเกิดผมใช้ตัวไอ้ Blackmagic ซึ่งให้แปลงให้มันเว็บแคมก็น่าจะใช้ได้ หรือกล้องอะไรก็ตามที่มีความสามารถเป็นเว็บแคมมันก็น่าจะใช้ได้ และที่ข้อดีมันก็คือ มันสร้าง scene เหมือนใน Ecamm ได้ในตัวนี้นะครับ เราก็ไปจัดการ scene ในซอฟต์แวร์ให้เรียบร้อย แล้วมันก็เก็บไว้ที่ปุ่มนะมันจะมีปุ่ม ธรรมดามันจะมีปุ่ม switcher ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็มี A B C D ก็คือเป็น scene ที่เราสร้างไว้ เช่น อาจจะให้กล้องตัวนี้คู่กับซอฟต์แวร์ตัวนี้อะไรเงี้ยเราก็หรือถ้าเกิดทำพอดแคสต์เราก็ให้หน้าของแขกรับเชิญกับเราเนี่ยอยู่คนละครึ่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือลักษณะของ Scene Builder อันนี้คือข้อดีของมันนะครับ แล้วก็ด้านเสียงก็จริงๆเป็นจุดเรียกว่าจุดเด่นของมันเลยก็คือ เหมือนเขาเอา อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เขาเคยออกมาก่อนชื่อ RODECaster Duo หรือ RODECaster เนี่ยก็คืออุปกรณ์ที่ทำการ mix เสียง นะอยู่เอามาใส่ไว้ในนี้ด้วยนะครับ แล้วมันก็เป็น Audio Interface ในตัวซึ่งมี กำลังขับที่สูงนะสามารถเอาพวกไมค์ตัวที่มันกินกำลังเยอะๆ อย่างเช่นไอ Shure SM7B อะไรพวกนี้หรือว่า Rode Procaster เนี่ยสามารถขับออกได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์อื่นเลยนะนี่คือความน่าสนใจจะทำให้เราลดต้นทุนนะมีไมค์ preamp ที่ดีนะครับ แล้วก็มีสามารถเสียบกับ wireless ไมค์ได้ แต่อันนี้เหมือนเขาจะกัก ให้เฉพาะตัวของ Rode เวอร์ชันสูงๆอ่ะ มันมีตัวเรียกว่าตัวรับตัวส่งตัวรับอยู่ในนี้ แล้วก็เราก็พูดแล้วก็ให้มัน connect กันได้นะครับ ใช้ Dynamic Mic ได้นะครับ เพราะว่ามันรับเป็นเรียกว่าอะไรนะ XLR เป็น XLR 2 ช่องนะตัวนี้ 2 ช่อง XLR 2 ช่องนะรับไมค์ได้ 2 ช่องนะครับ ที่เราจะถ้าเกิดเราใช้ช่องเดียวอีกช่องหนึ่งเราก็จะเป็นไมค์ มีวิธี hack ก็คือทำเป็นไมค์ wireless มาเสียบช่องนี้ก็ได้นะครับเรารับ USB ไมค์นี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นต้องเป็น USB ไมค์ของ Rode เองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกับ USB ไมค์ตัวอื่นที่เป็น USB-C ครับลองดูจะได้ไหมที่สำคัญก็คือในตัวมันนะครับ ที่มันดึงมาจาก Rodecaster Duo คือมันมีตัว processor แล้วก็คือตัวจัดการเสียงครับ EQ ทำ compressor ทำโอ้ปรับปรุงเสียงให้มันดีเลยครับ ให้มันคู่กับภาพนะครับ ซึ่ง มันเจ๋งมากข้อนี้ผมก็เลยเป็นสิ่ง ที่สนใจนะครับ ก็เลยมาพูดถึง ให้ฟังวันนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรเนาะแล้วก็ผมจะทำรีวิวฉบับเต็มให้นะครับ เพื่อนๆสงสัยนะฟังมาพอเข้าใจระดับหนึ่งสงสัยว่ามันทำอะไรได้บ้าง หรืออยากจะรู้อะไรนะครับ เขียนไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรายละเอียดให้นะครับ เดี๋ยวขอไปใช้แล้วก็ให้รู้ เข้าใจมันให้เต็มที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้นะครับโอเคนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ